มติของแพทยสภาในวันนี้นะคะก็ยังยืนยันตามมติเดิมในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะโดยเสียงของมติในวันนี้นะคะก็มากกว่า 60 เสียงค่ะจากผู้ที่สามารถลงมติได้ 68 คนในวันนี้ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาอุปนายกแพทยสภาคนที่ 1 เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาวันนี้ว่ามีวาระสำคัญคือการพิจารณาหนังสือยับยั้งการลงโทษแพทย์ซึ่งเสนอโดยสภานายกพิเศษ โดยในที่ประชุมมีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วม 69 คนจากทั้งหมด 68 คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงผลการลงมติเสียงเห็นชอบเกิน 2 ใน 3 เห็นควรยืนยันมติเดิมของคณะกรรมการแพทยสภาเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นมติให้ลงโทษแพทยสภาแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับกรณีประพฤติผิดจริยธรรมศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ระบุว่ากระบวนการประชุมในวันนี้เป็นไปอย่างโปร่งใสกรรมการได้รับข้อมูลครบถ้วนทั้งจากมติเดิมและข้อโต้แย้งของสภานายกพิเศษพร้อมทั้งเอกสารเปรียบเทียบเหตุผลต่างๆที่มีการวิเคราะห์ประกอบอย่างรอบด้านก่อนจะลงมติอย่างอิสระ ขั้นตอนต่อไปแพทยสภาจะออกคำสั่งบังคับตามมติที่ประชุมและแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบทันที
แต่ละกรณีกรรมการแพทยสภาที่เห็นชอบกับมติเดิมเกิน 60 เสียงขึ้นไป ใน 69 เสียงที่สามารถออกเห็นชัดเจนนะครับผมคิดว่าวันนี้ชัดเจนมาก <coughs> ในเหตุผลแห่งการที่คงมติเดิมก็คือเหตุผลที่เราลงโทษตั้งแต่คราวที่แล้วลองกลับไปดูก็จะได้เข้าใจตรงกันเพราะวันนี้ไม่ได้มีเหตุผลที่อะไรต้องเพิ่มเติม ครับ ผมแนะนำเอาเทปเดิมครับที่แล้วไปเปลี่ยนไปกลับไปตอบใหม่ คือผมคิดว่าถ้าจะมีคำถามอะไรอื่นเพิ่มเติมเราจะได้ตอบคำถามอื่นดีกว่าเพราะอันนี้จะเป็นเรื่องเดียวกันกับเหตุผลของเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้เป็นอย่างไรคะหรือว่าทางผู้ที่ถูกลงโทษอาจจะต้องไปใช้ช่องทาง
เมื่อวันนี้มีการรับรองมติของแพทยสภา วันพรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะออกคำสั่งแพทยสภาตามมตินี้ได้แล้วก็จะดำเนินการแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบทันทีครับ
สำหรับกรณีแชทหลุดที่กล่าวอ้างถึงชื่อบุคคลทางการเมืองศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ชี้แจงว่าเป็นแชทจากกลุ่มไลน์ที่ไม่ใช่กลุ่มทางการของแพทยสภาซึ่งการตอบข้อความในแชทดังกล่าวไม่ได้มีผลกระทบต่อกระบวนการตัดสินในวันนี้ของคณะกรรมการแพทยสภาพร้อมยืนยันว่าทุกการพิจารณาเป็นไปตามหลักจริยธรรมและข้อเท็จจริงไม่ได้คำนึงถึงสถานะของผู้ป่วยค่ะ ค่ะคุณพึ่งนภาคะสำหรับแพทย์ที่ถูกลงโทษนะคะก็สามารถที่จะยื่นศาลปกครองได้เป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาค่ะ